วันนี้เอ็มมี เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่ง
อ่ะ
แต่ว่าจริงๆเป็นข้อมูลสรุปค่ะของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่เอ็มขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยทำแบบประเมินอาชีพเพื่อที่เราจะมาสรุปข้อมูล five Shades ของคนทำงานกับนักศึกษานะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กัน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเราจะยังมีงานทำกันอยู่นะคะ ก็คงยังไม่ได้โดน automation ขนาดเปิดจริง Winter Olympics ก็ขอขอไฟล์ขึ้นมาเลยค่ะ เป็น five Shades of Life of University Students and Professionals ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เราจะมาสรุปกันค่ะว่าข้อแรกเลย สิ่งที่นักศึกษาติดตามเป็นประจำ เอ็มมีให้เลือก สิบแปด หัวข้อนะคะ แต่ว่าเราจะมาสรุป Top ไฟว์ กัน ระหว่างปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด มันต่างกันยังไงคะ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย อันดับหนึ่งเลยคือข่าวแกดเจิตใหม่ๆอันดับ
อืม
อืม
สองคือข่าวเทคโนโลยี สามคือสภาวะอากาศและสิ่งแวดล้อม สี่คือละครและรายการโทรทัศน์ ห้าคือข่าวอาชญากรรม ส่วนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ จริงๆก็มีส่วนที่คล้ายแล้วก็มีส่วนที่ต่างนะคะ อันดับแรกเนี่ยยังเป็นข่าวเทคโนโลยี อันดับสองเป็นข่าวแกดเจิต อ่ะยังคล้ายกันอยู่ สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าต้อง work from home เรียน from home ด้วยหรือเปล่านะคะ
ครับ
ว่าเราก็ต้องมีอุปกรณ์เพื่อที่จะให้เรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ของมันต้องมีก็เลยมากันเต็ม แต่ว่า อันดับสามค่ะ ข่าวเศรษฐกิจ แต่เดิมไม่มีนะคะแต่เดิมเนี่ยปี
อืม
สองพันยี่สิบ เนี่ยไม่ได้ติดตามกัน แต่พอปี
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด ติดตามกัน ทำให้นึกถึงน้องคนที่ว่าอายุ สิบสี่ แล้ววิเคราะห์เป็นฉากๆว่าจะแก้ปัญหาเรื่องหมูแพงยังไงอะคะ
อืม
โอ้โห เดี๋ยวนี้นักศึกษาเนี่ยเขาวิเคราะห์เศรษฐกิจกันแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งก็คืออาจจะเริ่มสนใจเรื่องคริปโตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่าอยากจะรู้ว่าทิศทางเป็นยังไง แต่ว่ายังไม่ได้มีคริปโตอยู่ใน ท็อปไฟว์
เอ่อ
ที่ติดตาม
อย่าอย่าเพิ่งรีบเข้ามาฮะน้องช่วงนี้กำลังปั่นป่วนนะฮะเอ่อจากก่อนจะเข้ามานี่เตรียมเตรียมใจดีๆนิดนึงนะครับก่อนเข้าตลาดคริปโตนะฮะ
ครับ
เต็มต่อฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือมีเรื่องของข้อมูลสุขภาพโภชนาการนะคะ คือในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ต้นต้นปีอ่ะ เรายังไม่มีโควิด สิบเก้า แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย คือผ่านโควิด สิบเก้า กันมาแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยสนใจเรื่องข้อมูลสุขภาพแล้วก็โภชนาการมากขึ้น ส่วนละครโทรทัศน์เนี่ยก็ยังคงอยู่ค่ะใน ท็อป ไฟว์ ไปดูฟากของคนทำงานกันบ้างค่ะ แล้วคนทำงานล่ะเปลี่ยนไหมสิ่งที่เขาติดตามตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มาเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สิ่งที่คนทำงานติดตามในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยคือข่าวเทคโนโลยี ข่าวเศรษฐกิจ ข่าวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่ทำอยู่ ข้อมูลสุขภาพและโภชนาการ การบริหารความมั่งคั่งและการลงทุนค่ะ ส่วนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี้ยจริงๆแล้วถ้าดูเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันเหมือนกันแต่ว่ามันเปลี่ยนอันดับขึ้นลงนะคะ
อืม
แต่สิ่งที่ต่างจากนักศึกษาเนี่ยคือคนทำงานเนี่ยติดตามเรื่องการบริหารความมั่งคั่งและการลงทุน
อืม
แล้วก็ข่าวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่ทำงานอยู่ค่ะ
อืม
อืม
แน่นอนว่าการบริหารความมั่งคั่งเราต้องมีความมั่งคั่งก่อน เราจะต้องมีเงินก่อน เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่คนทำงานพอหาเงินมาได้ ก็จำเป็นที่จะต้องหาวิธีให้เงินมาทำงานให้เรา ใช่ไหมคะพี่โทมัส
อืมถูกต้องครับ
แล้วก็น้องๆเขายังไม่ได้ทำงาน เพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้แบบติดตามอุตสาหกรรมอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคนที่ทำงานแล้วเนี่ยก็คือต้องติดตามข่าวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่ตัวเองทำงานอยู่ว่าตกลงจะยังไงได้รับผลกระทบของโควิด
อืม
สิบเก้า ขนาดไหน เศรษฐกิจ
อืม
ต่อไปนี่คือเราต้อง move ไหม เปลี่ยนอุตสาหกรรมไหม หรือว่าจะทำยังไงให้ยังอยู่รอดในอุตสาหกรรมนี้นะคะ
อืม
ถัดมาจะเป็นเรื่องของสวัสดิการค่ะ สวัสดิการที่ต้องการ อันเนี้ยมี ยี่สิบห้า ตัวเลือกค่ะ แต่ว่าข้อแม้ก็คือถ้าสมมติว่าคุณได้สวัสดิการอันนี้ คุณจะต้องลดเงินเดือนเดือนละห้าร้อยบาท
ครับ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ เอ็มกลัวว่าทุกคนน่ะ ก็จะเลือกทุกอย่างเลย แน่นอน
อืม
ได้เยอะกว่าก็ดีกว่าใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าได้เยอะ
อืม
แต่ว่าคุณต้องลบเงินเดือนตัวเอง เดือนละห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยเนี่ย คุณพร้อมที่จะแลกกับสวัสดิการอะไรบ้าง
อ๋อ อ๋ออันนี้ตั้งเงื่อนไขไว้ให้เลือกว่าถ้าคุณเลือกนี้คุณต้องลดเงินเดือนห้าร้อยนะอ๋อเพื่อให้รู้สึกว่าจะตัดสินใจลำบากขึ้นนิดนึง
ครับ
เลือกดีๆนิดนึงนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคอ่ะเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ค่ะ กลัวไม่งั้นทุกคนก็เลือกทุกอย่างเลยค่ะ
อืมอืมอืม
<chuckles>
ค่ะ ก็มาดูกันค่ะ ทั้งสองกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่าคนทำงานเนี่ย ก็คือต้องการประกันสุขภาพแล้วก็ประกันชีวิตและอุบัติเหตุทั้งคู่ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะว่า traditional เนี่ยปกติแล้วเมื่อก่อนก็คือ ที่ทำงานทุกที่ก็คือจะต้องให้สิ่งนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะคะ
อืม
อืม
ก็เลยมาเป็นอันดับหนึ่งกับอันดับสอง ส่วนอันดับสาม อันดับสี่เนี่ยคือจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองทั้งคู่เหมือนกันค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นงบเบิกเรียนภาษาหรือว่าออกกำลังกายฟิตเนสหรือว่า online training course อื่นๆค่ะ ก็คืออาจจะเข้าใจแล้วล่ะว่าตัวเองต้อง up skill re skill นะคะ เห็น risk ของการ automate งานต่างๆตลอดเวลาก็คือจะต้องเสริมทักษะของตัวเองตลอดเวลา แต่ว่าทั้งนี้ก็จะดีมากถ้าสมมุติว่าบริษัทเนี่ยให้งบประมาณตรงนี้ ข้อห้าก็ยังเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เพราะว่าคิดว่าก็คือน่าจะเกี่ยวข้องกับการ work from home ด้วย learn from home ด้วยนะคะ แล้วก็อื่นๆก็จะเป็นเรื่องของที่จอดรถบริษัทนะคะ โบนัส อาหารกลางวันฟรี ซึ่งก็อันดับก็คือแตกต่างกันไปนะคะ ระหว่างนักศึกษากับคนทำงาน แต่ว่าที่น่าสนใจเลยค่ะ คือนักศึกษาเนี่ยมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือทำงานที่ต่างประเทศ
ครับ
อืม
อืม
นักศึกษายังอยากทำงานที่ต่างประเทศอยู่ค่ะ ยังอยากไปทำงานเมืองนอกอยู่ไม่ว่าจะเป็นทริปสั้นหรือว่าทริปประจำหรือไปประจำที่ต่างประเทศเลยนะคะ ในขณะที่ของคนทำงานนะคะ อยากได้เป็นค่าโทรศัพท์รายเดือน
อื
อืม
ม <chuckles> อืม
อาจจะ realistic กว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าบอกว่าปกติแล้วตัวเองต้องเสียอะไรบ้างก็คืออยากจะได้สวัสดิการเพื่อที่จะมาลดค่าใช้จ่ายตัวเองตรงนั้น
อืม
ผมอะเคยอยู่ที่ที่มีข้าวกลางวันฟรีโอ้โหรู้สึกชีวิตดีมากช่วงนั้น
เราเรากินที่นั่นจริงๆตลอดหรือเปล่าคะ
อืม
กินตลอดครับก็เปลี่ยนบ้างบางวันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะกินกินที่บริษัทครับโอ้โหรู้สึกว่าหนึ่งคือผมอะเป็นคนอยู่ง่ายผมกินอะไรก็ได้แล้วก็รู้สึกว่าพอมีข้าวกลางวันเนี่ย
อ่า
ลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากเลยฮะ
ทำงานในเมืองไหมฮะแจ็คต้องถามอย่างนี้ด้วย
ในเมืองเลยครับกลางเมืองเลยครับ
โอ้ต้องบอกว่าการทำงานในเมืองเนี่ยทุกวันนี้นะ เมื่อเห็น ไอ้หมื่นห้าเนี่ยเอาว่าเอาว่ามันจะหมื่นห้าหมื่นห้าลำบากเกินสองหมื่นยังอยู่ยากนะ
ไม่พอ
ใช่
ทำงานในเมืองเนี่ยพี่เห็นล่าสุดเนี่ยมีที่หนึ่งเขาทำผล
ครับ
research ออกมานะฮะเงินเดือนหมื่นห้าทำงานเอ่อเรียกว่าอยู่อย่างไรในชีวิตการทำงานสำหรับน้องๆจบใหม่ออกมานะฮะ ไล่มาทุกค่าเลยครับมีค่ามอเตอร์ไซค์ด้วยพี่ก็ว่าจะแซวอยู่อ้าวไม่สรุปว่าไม่ได้ขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงานหรอ
อ๋อ
ต้องปิดมอเตอร์ไซค์ให้ค่าให้ค่าน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยอาทิตย์ละร้อยบาท แต่ไม่บอกไม่มีค่าผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ โอ้ทำงานกลางเมืองเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงจริงนะเมื่อก่อนพี่ก็ทำงานกลางเมืองอยู่สีลมเลยฮะค่าข้าวแต่ละวันเนี่ยล่ะโอ้โห
ครับ ใช่ ครับ
แพงเอาพูดตรงๆว่าแพงคือคือไม่ได้ว่าแม่ค้านะฮะ
อืม
มันต้องแพงเพราะว่าค่าเช่าค่า
ค่ะ
ของค่าคนน่ะมันแพงหมดน่ะ
ใช่
โอ้ขึ้นกับ location เลยนะคะว่าออฟฟิศอยู่ที่ไหน
นะฮะเออ เออทุกวันนี้บริษัทต่างๆเลยฮะเลยต้องแข่งเรื่องสวัสดิการใช่ไหมฮะแจ็คเอ็มเพื่อที่จะดึงดูด
ครับ
นะฮะออฟฟิศเนี่ยเวลาทำก็ต้องทำให้สวยนะดูดึงดูดดูหน้าของพี่เนี่ยมีบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพอยู่บริษัทหนึ่งนะฮะก็ต้องคุยกันว่าเราจะไปเลือกที่ไหนดีก็ต้องไปดูฮะ
มีหลายมุม
co-working space ไปดูที่สยามไหมไปดูตรงแถวอารีหรือเปล่าแล้วก็นั่งคิดเอ๊ะตรงนี้เนี่ยมันจะดึงดูดน้องๆคนรุ่นใหม่ให้อยากมาทำงานหรือเปล่าโจทย์เปลี่ยนไปค่อนข้างมากครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้คุยกันเรื่องพวกนี้นะเวลาจะตั้งออฟฟิศมันก็จะคุยเรื่องแผนงานธุรกิจจะขายของหาลูกค้าอย่างไรทุกวันนี้เปลี่ยนไปมันเหมือนกับทำออฟฟิศนะเหมือนสร้างบ้านเลย
อืม ครับ อืม
นะฮะจะทำยังไงให้น่าอยู่มาแล้วรู้สึกแหมอารมณ์สุนทรีอะไรทำนองนี้นะฮะนี่มีประโยชน์มากครับที่เอ็มทำมานี่ ช่วยให้การประกอบการตัดสินใจได้เยอะขึ้นเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ ต่อมาค่ะ สิ่งสำคัญที่นักศึกษาต้องการจากงานค่ะ ในปี สองพันยี่สิบ กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ
อืม
อันดับหนึ่งยังคงเป็นรายได้ดีค่ะ ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ
อืม
คืออันเนี้ยไม่ว่าจะปีไหนๆ ทุกคนก็ยังอยากได้รายได้ดีอยู่นะคะ อันดับสองเนี่ยแต่เดิมคือความมั่นคงค่ะ
อืม
อันดับสามคือความสำเร็จที่จับต้องได้ อันดับสี่คือสวัสดิการดี อันดับห้าคือเจ้านายดี เพื่อนร่วมงานดี สังคมดี
อืม
แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ความมั่นคงหายไปค่ะ
อื
ไม่ติด top ไฟว์อีกแล้วค่ะ
ม
อันดับ
อืม
มันคงหายไป
สอง หายไปค่ะ
โอ้
อันดับสองคือเจ้านายดีเพื่อนร่วมงานดีสังคมดี อันดับสามคือความยืดหยุ่นค่ะ ความยืดหยุ่นเนี่ยกลายเป็นมาแทนที่ความมั่นคงนะคะ
อืม
คือต้องการสมดุลของงานและชีวิตส่วนตัว อันดับสี่คือโอกาสเรียนรู้จากคนเก่งมีความสามารถ และอันดับที่ห้าเนี่ยคือโอกาสทำงานในต่างประเทศ ซึ่งก็คือสอดคล้องกันกับตะกี้นี้ที่ว่าสวัสดิการก็คืออยากจะไปทริปต่างประเทศหรือไปประจำที่ต่างประเทศ
อืม
คือจะเห็นได้ว่าความมั่นคงหายไปนะคะ
ครับ
แล้วก็อยากจะเรียนรู้จากคนเก่ง อยากจะยืดหยุ่น แล้วก็อยากไปทำงานต่างประเทศค่ะ เอ็มรู้สึกว่าเออมันก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคะ แค่ปีเดียวเนี่ยค่ะ
ครับ
อืม เป็นไปได้ไหมว่า เอ่อ อาจจะมองว่าความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยก็เป็นความมั่นคงที่เป็นเปลี่ยนรูปแบบมา
เป็นไปได้ค่ะ
อืม
คือแล้วก็ แล้วก็อีกแง่หนึ่งเนี่ยความมั่นคง คือไม่ว่าบริษัทคุณจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยมันก็มีโอกาสถูก disrupt ได้เนาะ
อืม
อาจจะไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริงแล้วหรือเปล่า ก็เลย
ครับ
เออ
รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ต้องการความมั่นคงจากการทำงาน แต่เราต้องการความมั่นคงจาก financial independence ของเราเอง ก็เลย
อืม
อยากให้ความมั่งคั่งมาอยู่จุดนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเข้าใจว่าจริงๆถ้ามั่นคงกับยืดหยุ่นอาจจะคนละองค์กรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
ครับ
โอ้ น่าสนใจ อันนี้ประกอบนะฮะ ปัจจัยในนี้คุณผู้ฟังหลายท่านเชื่อว่าน่าจะทำงานอยู่ในแผนก เอช อาร์ นะครับก็ต้องเอาไปพิจารณาดูแล้วนะฮะว่า
อืม
value นะฮะ หรือคุณค่าที่ เอ่อ น้องๆนะฮะ แล้วก็คนทำงานปัจจุบันนี่แหละ ให้คุณค่ามันคืออะไร ต้องไปปรับแผนแล้วฮะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะเวลา อ่า ทุกวันนี้ถ้าน้องๆเข้ามา อาจจะต้องเปลี่ยนคำพูดไหม ในการ
ใช่
อืม
ชักชวนใช่ไหม
ใช่
งอนง้อชักชวนให้น้องมาทำงานกับพี่เถอะ
ใช่
โอ้ยที่เนี้ยมั่นคง น้องอาจจะแบบ
ไม่เอาแล้วค่ะ
แล้วไงครับพี่ <laughs> หรือเปล่านะ
<laughs> ยืดหยุ่น
อันนี้ อันนี้ไม่ได้บอกว่าทุกคนก็คิดเหมือนกันนะ
ที่นี่ยืดหยุ่น
เออ ไม่ใช่ว่าทุกคนคิดเหมือนกัน
ค่ะมาดูคนทำงานกันบ้างค่ะ
อืม
ฝั่งคนทำงานนะคะ เหมือนกันค่ะ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็คือรายได้ดี ความมั่งคั่งร่ำรวยเจ้านายดี
อืม
เพื่อนร่วมงานดี สังคมดี
อืม
ยืดหยุ่น สมดุลของงานและชีวิตส่วนตัว สวัสดิการดี แล้วก็โอกาสเรียนรู้จากคนเก่ง มีความสามารถ แต่ว่าในคนทำงานนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนไปมากค่ะ คนทำงานเนี่ย
อืม
ห้า ห้าด้านเนี่ยยังเหมือนกันนะคะ สิ่งสำคัญ
อืม
ห้า อย่างที่ต้องการ แต่ว่าสลับขึ้นลงค่ะ ก็คือคล้ายกับนักศึกษาตรงที่ความยืดหยุ่นเนี่ยมาเป็นอันดับสองค่ะ แล้วก็
อืม
คือกลายเป็นว่าต้องการความยืดหยุ่นมากขึ้น เหมือนกับเคยสัมผัส work from home มาแล้วอ่ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับไป
อืม
nine to five เหมือนเดิม โหนรถไฟฟ้าได้แล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
อืม
แล้วก็ยังต้องการสวัสดิการดี โอกาสเรียนรู้จากคนเก่ง แล้วก็เจ้านายดี เพื่อนร่วมงานดี สังคมดี ที่น่าสังเกตคือเจ้านายดีเนี่ย จากอันดับสองกลายเป็นอันดับห้า เอ็มไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการที่เรา work from home เนี่ย มันทำให้ห่างกันมากขึ้น ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเป็นเพื่อนร่วมงานที่ hang out กันได้ คือไม่ได้ว่าใช้เวลานอกเหนือจากงานนะคะ
อืม
ได้คุยกันเฉพาะเวลาที่ทำงาน ดังนั้นสังคมก็เลยสำคัญน้อยลงมาหรือเปล่าคะ
หรือว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย หลาย ๆ ที่ทำงานเนี่ย เพื่อนร่วมงานดี เจ้านายดี หาได้ง่ายขึ้นฮะ เป็นไปได้ไหม ก็เลยไม่ค่อยจะรู้สึกว่ามันขาดมากพี่เป็นคนมองบวกฮะ
เหรอคะ อ๋อค่ะ
นะฮะเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะพยายามดูคุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรฮะคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมเออว่าในฐานะที่คุณผู้ฟังน่าจะเป็นคนทำงานเป็นน้องๆนักศึกษาเนี่ยเออมองอย่างไรฮะมองว่า
ครับ
สิ่งสำคัญนะฮะในมุมมองเอ๊ะความมั่งคั่งสำคัญสุดไหมเพื่อนร่วมงานยังจำเป็นหรือเปล่าเอออยากทราบฮะคุณผู้ฟังมีส่วนร่วมกับเรื่องนี้กับเรากันสักนิดนึงดีไหมฮะ นะครับน่าสนใจมากนะฮะ
ค่ะ
research นี้ของ เอ็ม
ระหว่างที่รอคอมเมนต์นะคะ ขอมาดูหลังจาก five บ้าง six seven eight nine ten เป็นยังไงนะคะ
อืม
ของคนทำงานแล้วก็ของนักศึกษาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ถ้าเป็นของนักศึกษานะคะ อันดับหกเนี่ยเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ อันดับเจ็ดคือความมั่นคงอ่ะมาละ <laughs> ความมั่นคงมาแล้วนะคะ อันดับแปดคืออิสรภาพค่ะ อันดับเก้าคือสวัสดิการดี อันดับสิบคือโอกาสเรียนรู้อย่างก้าวกระโดด ในด้านของคนทำงานค่ะ คนทำงานเนี่ยอันดับหกก็คือความมั่นคง อันดับเจ็ดคือความสำเร็จที่จับต้องได้ อันดับแปดคือโอกาสเรียนรู้อย่างก้าวกระโดด อันดับเก้าคืออิสรภาพ แล้วก็อันดับสิบคือก้าวหน้าเติบโตเร็วค่ะ ก็มีความคล้าย แต่ว่า คนทำงานเนี่ยอยากจะเติบโตเร็ว ในขณะที่ ในขณะที่น้องๆนิสิตนักศึกษาเนี่ยอยากได้ความสำเร็จที่จับต้องได้ค่ะ มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน อ่ะ อันนี้ เอช อาร์ ฟังไว้นะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วค่ะ ท็อป สิบ อาชีพเป้าหมายจาก สี่สิบสาม ตัวเลือกค่ะ อาชีพเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ของนิสิตนักศึกษากับของคนทำงานเป็นอย่างไร อันดับหนึ่งเลยค่ะ ของนิสิตนักศึกษา Data Analyst and Data Scientist
อืม
อ่า มาแล้วค่ะ คือบริษัทเนี่ยต้องการเยอะมาก แต่มันไม่ค่อยมีคนที่ออกมาแล้วมีความสามารถในการทำอาชีพนี้จริงๆ แต่ตอนนี้นิสิตนักศึกษาสนใจแล้วค่ะ
ครับ
อยากจะทำอาชีพนี้แล้วค่ะ อันดับสองเนี่ยคือเป็น Startup Founder เป็น Entrepreneur นะคะ อันดับสามคือ
อืม
Business Analyst ก็คือนักวิเคราะห์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในฝั่ง Tech ก็คือคนที่ประสานกันระหว่างคน non tech กับคน tech หรือว่าเข้าใจว่ามีแบบนักวิเคราะห์และวางแผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบว่าทำตัวเลขเยอะๆในบริษัทเช่นเดียวกัน
อืม
อันดับสี่เนี่ยคือ Designer and Creative ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Graphic Designer นะคะ หรือว่าคนที่ทำโฆษณาค่ะ
อืม
อันดับห้าคือ Programmer และ Software Developer อันนี้คือรวมกันนะคะ อันดับหกคือ ครู คืออาจารย์มหาวิทยาลัยค่ะ จริงๆอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยในปี
อืม
สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง ตอนนี้นี่คือเป็นอันดับหกแล้วนะคะ แล้วก็อันดับเจ็ดคือเป็นนักลงทุนค่ะ
อืม
อันดับแปดคือเป็น researcher นะคะ เป็นนักวิจัย อันดับเก้าเป็น consultant เป็นที่ปรึกษา แล้วก็อันดับสิบคือ ก็คืออยากจะเป็นผู้บริหารน่ะ คือประมาณว่าเป็นผู้บริหารไปเลย ไม่ได้ต้องลงมือทำเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ส่วนคนทำงานค่ะ อันดับหนึ่งเนี่ยคือ business analyst อันดับสองเป็น startup founder and entrepreneur เหมือนกัน อยากจะเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองนะคะ อันดับสามคืออยากเป็น executive สี่คือ business development พัฒนาธุรกิจนี้ก็คือต้องไปหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆนะคะ ให้กับที่ทำงานให้กับบริษัท อันดับห้าคือ designer and creative หก คือ Data Analyst and Data Scientist เจ็ด คือ Consultant
อืม
ที่ปรึกษา แปด คือ Digital Marketer ค่ะ นักการตลาดออนไลน์นะคะ เก้า คือ Stock Investor ก็คือเป็นนักลงทุน คือในนี้เอ็มอ่ะไม่ได้มีให้เลือกคริปโตไว้ เพราะฉะนั้นเข้าใจว่า Stock Fund Bond คริปโตน่าจะมารวมกันอยู่ในนี้
อืม
แล้วก็อันดับสิบคือเป็นนักการตลาดค่ะ ส่วนคนที่สนใจนะคะ คือเนื่องจากว่ามันจะยาวมากนะคะ ถ้าเอ็มเอามาของคนที่สนใจในแต่ละอาชีพทุกอาชีพเนี่ยนะคะ เอ็มก็เลยนำมาให้ดาวน์โหลดกันได้ค่ะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ มี five shades นะคะ ของแต่ละอาชีพเนี่ยมันจะหน้าตาประมาณนี้ในรูปที่แคปมาให้ดูนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ค่ะ ที่ bit dot l y link อันนี้เลย หรือว่า คิว อาร์ code ค่ะ มีข้อมูล five shades นะคะ ของคนที่อยากจะเป็น business analyst มี business development มี consultant มี data analyst and data scientist designer and creative digital marketer engineers programmer sales แล้วก็ startup founders ค่ะ ก็คืออาชีพที่ popular ทั้งหลายตะกี้นี้ที่สรุปมาเนี่ยนะคะ เอ็มเอามาสรุปให้แล้วว่าคือคน
อืม
attract คนเหล่านี้เข้ามาทำงาน
อืม
คนที่อยากจะทำอาชีพเหล่านี้เนี่ยเขาต้องการอะไร
อืม
เพื่อที่จะ
อืม
ให้ เอช อาร์ เนี่ยสามารถสื่อสารได้ตรงจุดมากขึ้น แล้วก็ทำ employer branding ได้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งคนทำงานเองที่อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ตกลง insight ของคนประมาณนี้เนี่ยคือยังไง บางคนอาจจะไม่ได้อยาก attract ให้เขามาทำงาน อาจจะอยากสื่อสารการตลาดกับคนที่ทำอาชีพเหล่านี้ ก็สามารถที่จะเข้าไปดู insight ได้เช่นเดียวกันค่ะ คิว อาร์ code นี้หรือว่า
อืม
bit dot l y link ที่โชว์เลยค่ะ